สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผมผู้พันสัปเหร่อขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม สำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง วิธี สร้างอิทธิฤทธิ์ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย มีพระภิกษุได้ กราบทูลถามพระสัมมา สัมพุทธเจ้า ว่า อิทธิ/ปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งมีจริงหรือ ถ้ามีจริงจะมีวิธีสร้างได้อย่างไร เรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องนี้ จากการค้นคว้าจากพระไตรปิฎกนะครับ พระพุทธองค์มีดำรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เรา พึงบรรลุอิทธิวิธีหลายประการคือ คนเดียวพึงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนพึงเป็นคนเดียวก็ได้ ทำให้ปรากฏก็ได้ ทำให้หายไปก็ได้ ทะลุ ฝากำแพงภูเขาไปได้ไม่ติดขัดเหมือนไปในที่ว่างก็ได้ พึงผุดขึ้นดำลงแม่น้ำในแผ่นดิน เหมือนในน้ำก็ได้ พึงเดินบนน้ำไม่แตกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ เหาะไปในอากาศเหมือนนกก็ได้ ลูบคลำพระจันทร์พระอาทิตย์ก็ได้ 1. ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์ และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ ไกลและใกล้ด้วยทิพย์โสตอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตของมนุษย์ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่าเราพึงกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นด้วยใจ คือจิตมีราคะ จิตมีโทสะ จิตมีโมหะ ก็รู้ว่าจิตมีราคะมีโทสะมีโมหะ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่า เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ ถ้าภิกษุจะพึงหวังว่าเราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ คือกำลังจะเกิดนั่นนะครับ จุติกำลังอุบัติเรียวปานีตมีผิวพรรณดี มีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ ล่วงจักษุของมนุษย์ คือไม่ใช่จักษุของมนุษย์ทั่วไปนะครับ พึงรู้ชัด ซึ่งหมู่สัตว์ ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยประการฉะนี้เถิด คือภิกษุนั้นพึงเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ประกอบธรรมเครื่องระงับจิตของตน ไม่เหินห่างจากฌาน ฌานในที่นี้คือภาวะที่จิตสงบแน่วแน่นะครับ มี4ชั้นคือกันด้วยกันนะครับ คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌานนะครับ ประกอบด้วยวิปัสสนาความเห็นแจ้งนะครับ พอกพูนสุญญาคาร สุญญาคารตัวนี้คืออยู่ในที่เรือนว่างเงียบๆสงบนะครับ คือบำเพ็ญเพียรนั่นเองนะครับ อ้างอิงจากอากังคยสูตร มูลปัณณาส มัชฌิมนิกาย หน้า 85 ถึงหน้า 89 พระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีเล่ม 12 หน้า 60 ถึงหน้า 63 พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยเล่ม 12 หน้า 51 ถึงหน้า 53 และพระไตรปิฎกภาษาอังกฤษ มัชฌิมนิกายเล่ม 1 หน้า 43 ถึงหน้า 44 ผมผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ